นี่คือปู่ของผมครับ คนทั่วไปเรียกแกว่าผู้ใหญ่นวล ชื่อเต็มๆ ผู้ใหญ่นวล บุญโต ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลรางบัว เคยได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมและรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ แต่ตอนนี้ท่านได้จากพวกเราไปแล้ว ด้วยอาการของโรคพาร์กินสันและโรคชรา ซึ่งเป็นที่เศร้าโศกแก่บรรดาครอบครัวและผู้คนที่รู้จักเป็นอย่างยิ่ง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีต่อไป เรามาฟังประวัติของผู้ใหญ่นวลกันก่อนดีกว่าครับ
อ่ะย่าย่าเล่าเล่าเรื่องปู่ให้ฟังหน่อย
ปู่ปู่เกิดที่ไหนอย่างเงี้ยเลย
เออน่ะเล่าเล่าเลยตั้งแต่เริ่มเลย
ปู่เขาเกิด บ้านห้วยไข่เน่าโบกพระพา
อ่า
อำเภอ เมือง
ย่าปู่ปู่มีพี่น้องกี่คนนะย่า
เก้าคน
เก้าคนอ่ะมีพี่น้องเก้าคน
เก้าคน
อ่ะมีมีใครบ้าง
มีนายนาคบุญโต
นายนาค
มีนวลบุญโต
อ่า อ่า
อันนิ่มบุญโต
อ่า
อันน่วมบุญโต เปียบุญโต
อ่า
อาแป๊ดบุญโต อาแกะบุญโต อาเนตรบุญโต
อืม
อาโนดบุญโต
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวย่าเล่าเรื่องตอนปู่เรียนอะไรอย่างเงี้ย
ผู้เรียนเรียนที่วัดกอลอย
อืม
บุญของพระพาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ตรงตรงเขางูใช่ไหม
ตัวเขางูเออก็เรียนจนจบป
อ่า
สี่ จบป สี่ ก็ทำงานรับจ้างเรื่อยมา
อืม
จนก็พออายุยี่สิบก็ได้บวชบวชเป็นพระบวชเป็นพระที่วัดกอลอย อยู่วัดกอลอยภาษาหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปอยู่วัดที่เมืองภาษาหนึ่งแล้วไปอยู่กับวัดแก้วเจริญภาษาหนึ่งพอพอจนเรียนได้นักธรรมตรี พอจบพอเรียนนักธรรมตรีก็อยู่ๆมาก็สึก
อืมแล้วหลังจากปู่ศึกมาเนี่ยย่าแล้วปู่ก็ไปทำงานรับจ้างใช่ไหมแล้วหลังจากที่ปู่ทำงานรับจ้างเงี้ยปู่มาเจอย่าได้ไงอ่ะ
ใช่ ปู่มาทำงานโรงเรียนที่วัดรางบัว
อ่า
ทำโต๊ะทำก่อสร้าง ที่รางบัวก็มาเจอกับย่า มาเจอกับย่าก็คบกันเรื่อยมา
อ่า
คบกันเรื่อยมาอยู่ๆมาก็แต่งงานกันแต่งงานกันก็มีลูกสี่คน สี่คนก็มีนายนิกร
อืม
นายนางนงเยาวนายนุกูล
อืม
นายไพโรจน์
อืม
ก็ก่อสร้างรับจ้างเลี้ยงลูกกันมางานทุกอย่างจะมีฐานะดีขึ้น
เห็นบอกที่บอกว่ารับจ้างนี่ลองลองยกตัวอย่างหน่อยว่ารับจ้างทำอะไรบ้างลอง
รับจ้างก่อสร้างรับจ้างทำใครจ้างแล้วก็ทำเรื่อยไปพอว่างจะรับจ้างมีหน้าทำนาก็ทำนา ทำไร่ทำนาเรื่อยไปว่างจะทำนาก็มารับจ้างต่ออย่างเงี้ย
โอ้โหอืมแสดงว่าอย่างนี้ขยันมากเลยนะ
ขยันมากขยันจนจนได้รับ เลือกตั้งเป็นคนขยันของอำเภอ
อ๋อรางวัลคนขยันดีเด่นใช่ไหม
รางวัลคนขยันดีเด่นของอำเภอจอมบึง
อ๋อ โอ้อืมอ่ะย่าแล้วทำไมปู่เขาถึงตัดสินใจลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
ก็นึกไว้ว่าถ้าฐานะดีขึ้นก็ถ้ามีการเลือกตั้งก็อยากจะลงเป็นผู้ใหญ่พอดีกำนันปลดเกษียณปู่ก็เลยสมัครเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม
ก็ได้เป็นผู้ใหญ่ ชาวบ้านรักมากก็ได้ เป็นผู้ใหญ่มาตามที่ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่จะต้องพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้น
อืม แสดงว่าก่อนลงเลือกตั้งนี่ชาวบ้านนี่ก็รักปู่แล้วใช่ไหม
รักมากเลย
อืม
ชาวบ้านนี่รักปูได้คะแนน เยอะแยะเลยเนี่ยอืม
อืม แล้วตอนที่ปู่ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เนี่ยปู่เขาแบบทำผลงานหรือรางวัลอะไรไปเยอะไหมอ่ะ
นึกไม่ได้เลยมันต้องเรียกนมถามตอบ
อ่ะ กลับเข้ามาที่คำถามเดิมนะที่ถามย่าไปเมื่อกี้ก็คืออยากถามว่าตอนที่ปู่ยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่เนี่ยปู่เขามีผลงานหรือรางวัลอะไรที่เด่นๆนะครับ
ปู่เป็นผู้ใหญ่บ้านปีสามสอง
อืม
แล้วก็เกษียณปีสี่สอง ก็ประมาณสิบปีเนาะเท่าที่จำได้พ่อใช้เวลาประมาณสิบปีเนี่ยในการพัฒนาหมู่บ้านรางบัวรางวัลที่ชนะเลิศต่างๆเนี่ยก็มีประมาณสักสี่รางวัลเนาะเท่าที่จำได้ รางวัลแรกคือรางวัลชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านระดับจังหวัดปีสามเก้า รางวัลที่สองนี่เป็นหมู่ รางวัลชนะเลิศ ประกวดหมู่บ้านอคประดับจังหวัดปีสี่ศูนย์ รางวัลที่สามนี่เป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองระดับภาครางวัลที่สี่เนี่ยก็คือรางวัลชนะเลิศการประกวดข้าวหอมมะลิระดับจังหวัด
อืม
ราชบุรี
แล้วในส่วนของผลงานที่ทำไว้ในพื้นที่เนี่ยมีมีอะไรบ้างฮะ
ต้องต้องเล่าก่อนอย่างนี้ว่ารางบัวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่มีระบบชลประทานนะพอไม่มีชลประทานเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าฝนน้ำก็เยอะหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำงั้นสิ่งที่ต้องทำแน่ๆก็คือการขุดบ่อขุดสระนี่แหละนะครับทีนี้พอขุดบ่อขุดสระเนี่ยเนื่องจากรางบัวเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเป็นกลุ่มๆนะครับสิ่งที่พ่อทำไว้เนี่ยก็คือเอาที่เรื่องในหมู่บ้านก่อนพ่อริเริ่มโครงการทำแท้งประปาหมู่บ้านกลางหมู่บ้านรางบัวอันแรกอันที่สองที่พ่อทำก็คือเรื่องของบ้านน้ำพุน้อยเนี่ยน้ำพุน้อยเนี่ยประสบปัญหาเดียวกันไม่มีแหล่งน้ำพ่อก็ไปประสานกับชาวบ้านในพื้นที่โดยการขอพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อใช้ทำโครงการขุดบ่อขุดสระ
อะไร
นะเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งอีกที่หนึ่งที่พ่อไปประสานงานแล้วก็คุยกับชาวบ้านก็คือหนองชะนางอันนี้ก็ขุดบ่ออีกบ่อนะครับประมาณ ห้าหมื่น คิวแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง อันที่สองที่พ่อพยายามจะผลักดันและพยายามจะพัฒนาขึ้นก็คือเรื่องของเส้นทางสัญจรเนาะเส้นทางสัญจรเนี่ยเส้นแรกที่พ่อให้ความสนใจแล้วก็อยากจะทำก็คือเส้น ถนนตรงศาลเจ้าแม่บัวคำ เมื่อก่อนมันเป็นทางเกวียน พ่อก็พยายามเอาลูกรังไปลงหรือทำให้มันเป็นทางที่รถสามารถสัญจรไปได้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นลาดยางส่วนหนึ่งแหละ เนาะอันนี้คือคือผลพวงจากตรงนั้นเนาะ อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นของหนองตอดำสายถนนหนองตอดำเนี่ยหนองตอดำเนี่ยเมื่อก่อนเป็นอยู่ในหมู่หกตำบลรางบัว นะครับพ่อก็พยายามผลักดันโครงการแล้วก็ทำให้มันเป็นถนนที่มีมาตรฐานลูกรังที่มีมาตรฐานขึ้นนะครับจนปัจจุบันนี้ก็เป็นถนนมาตรฐานที่ลาดยางจนถึงหมู่บ้านหนองตอดำแล้ว อีกเรื่องนึงที่จำได้ก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชุมชนคือในตำบลรางบัวเนี่ยมันมีที่ที่เขาเรียกว่าหนองน้ำแดงเนี่ยซึ่งที่ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านก็ใช้ใช้หาของป่าเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ขายในช่วงฤดูกาลพ่อพยายามที่จะอนุรักษ์พยายามที่จะเก็บรักษาผืนป่าผืนนี้ไว้ให้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้ใช้ ซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งจนปัจจุบันเนี้ยไอ้พื้นที่เป็นป่าแบบนี้มันกลายเป็นพื้นที่อนุรักษ์ แล้วก็เป็นที่ตั้งของเขื่อนหนองน้ำแดงมั้งก็กักเก็บน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ
อ่าถ้าพูดถึงสี่รางวัลที่ได้รับมาเนี่ยก็คือมีรางวัลไหนไหมที่รู้สึกว่าประทับใจมากที่สุด
จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะทุกรางวัลเนี่ยได้มาเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านรางบัวเนาะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันในระหว่างที่พ่อดำรงตำแหน่งอยู่ แต่อีกรางวัลหนึ่งที่แบบเป็นรางวัลที่พ่อภูมิใจมากที่สุดก็คือรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำจากกระทรวงมหาดไทย อันเนี้ยนะครับจากสี่รางวัลนั้นส่งผลให้ พ่อได้รับรางวัลนี้ ซึ่งมันเป็นรางวัลที่มีเกียรติยศสูงสุดในการทำงานของพ่อในการเป็นผู้ใหญ่ของพ่อแล้วแหละ อีกเรื่องหนึ่งที่พ่อเคยเล่าให้ฟังพ่อบอกว่าในช่วงสิบปีที่ทำงานตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ย พ่อทำงานในตำแหน่งมากกว่าทำงานส่วนตัวอีก งานที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำนาหรืออะไรต่างๆเนี่ยพ่อก็จ้างเขาทำซะเป็นส่วนใหญ่ ตัวเองก็ไปทำงานในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแม่เคยเล่าให้ฟังว่าพ่อเป็นคนซื่อสัตย์มากไม่รับเงินไม่คิดจะทุจริตในหน้าที่ที่ตัวเองทำก็ทำมาแบบนี้จนครบวาระเกษียณวันที่สิบ สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พ่อก็เกษียณราชการ
หลังจากที่ปู่เกษียณอายุราชการจากอาชีพผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปู่เขากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมไหมหรือมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ
ก็หลังจากเกษียณเสร็จพ่อก็กลับมา มาทำนา อยู่กับแม่อยู่กับลูกก็ทำนาเรื่อยๆมาเนี่ยแหละนะครับ แต่ด้วยความที่แกแกเป็นนักพัฒนาเนาะแกก็เป็นห่วงชาวบ้านสุดท้ายแกก็มอบที่ดินประมาณสักสามงานเนี่ยเพื่อให้หลวงพ่ออาจารย์ธรเนี่ยขุดบ่อเพื่อกักเก็บน้ำไว้ให้ชาวบ้านได้ใช้ เนื้อที่ก็ประมาณสามงานสักหกสิบตารางวาประมาณนี้ครับ ก็หลังจากที่พ่อมอบที่ดินให้วัดแล้วเนี่ยนะครับก็พ่อก็กลับมาทำงานทำไร่ทำนาตามปกติแหละ แต่ด้วยวัยที่มากขึ้นกับสุขภาพร่างกายที่ทรุดโทรมลงทำให้ พ่อ จากพวกเราไป อย่างสงบในวัย แปดสิบสอง ปี ในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยอาการสงบ ถึงแม้ว่า คุณพ่อผู้ใหญ่นวลจะได้จากพวกเราไปแล้ว แต่คุณงามความดีที่คุณพ่อได้สร้างไว้ ยังคงอยู่ในใจพวกเราเสมอ เฮ้ย
อ่ะคืนยัง
อีกเดือนนึงก็เดินได้แล้ว โอ้โหผัดเผ็ดปลาไหลเลยเนี่ยฮะ ฮะ